ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็ผมอุดมบุญจิตนะครับ วันนี้ก็ได้มาติดตามผู้พิการนะครับ ได้ลงพื้นที่ติดตามผู้พิการนะครับ ก็
ครับ
อันนี้คือผู้พิการนะครับ
ผมสุทธิวัฒน์จูงามครับ
วิทวัฒน์จูงามนะครับ
สุทธิวัฒน์จูงามครับ
วิทวัฒน์จูงามนะครับ ก็พิการในด้านเคลื่อนไหวนะครับ ก็ได้รับทุนจากบริษัทนะโปรเครส นะครับคอลเลกชันจำกัดนะครับด้วยวงเงินนะครับ 119,720 บาท นะครับ ก็แบ่งเป็น2งวดนะครับ งวดแรกก็ 60,000 บาทนะครับ 60,000 บาททำอะไรบ้างครับ
ก็มาขุดลอกครับขุดลอกสระ ครับแล้วก็ทำเล้าไก่ แล้วก็ซื้อไก่แม่ไก่ไข่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ปลูกไม้ผลด้วยครับเห็น
ปลูกไม้ผลครับปลูกไม้ผลด้วยมีไม้ผล
มีไม้ผล แล้วก็ไม้ยืนต้นด้วยนะครับ
ไม้ยืนต้นด้วยครับข้างๆถนนไม้ยืนต้น
เลี้ยงปลาด้วยเนาะ
ครับเลี้ยงปลาด้วยครับขุดสระเลี้ยงปลา
ครับ
ครับ
ส่วนงวดที่2ก็เป็นเงิน
ที่สอง
59,720 บาทนะครับ ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็ทำโรงเรือนวัวแล้วก็ซื้อวัวแม่พันธุ์ แล้วก็ซื้อปั๊มน้ำ และพวกอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ ของลุงวิทวัฒน์นะครับผู้พิการนะครับ ก็จะมีบวบนะครับ และข้างๆก็จะมี มะละกอแซมนะครับ อันนี้ก็พอได้กินได้ขายนะครับ จุดตรงนี้ก็ปรับปรุงแปลงนะครับ ให้เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ก็จะมีไม้ผลไปด้วยนะครับ มีฝรั่งมี ขนุน มีตะไคร้ มี สมอไทย นะครับ กลุ่มนี้ นะครับ ก็ แยกเป็นส่วน ตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำครับยังจะออกตื้อ ออกตื้อ สระน้ำสระเลี้ยงปลานะครับ ก็ในจำนวน1งานนะครับขุดสระ1งาน ก็เกือบ1งาน นะครับ ขุดด้วยแล้วก็ถมที่นะครับ ก็รวมแล้วก็1งานตรงนี้นะครับ ใช้พื้นที่เลี้ยงปลา ที่ปล่อยไปแล้วก็จะมีปลานิลปลาหมอ นะครับ ปลา ดุกอุย นะครับ แล้วก็ปลาเทโพที่ปล่อยไปแล้วนะครับ 1,500 ตัว นะครับ
ไก่ครับแล้วนั่นก็เป็นเล้าไก่ครับ
ครับอามาเดี๋ยวจะไปดูเล้าไก่กัน
ไปดูเล้าไก่กันดูไก่ไข่ครับครับ
อันนี้นะครับโรงเรือนไก่แล้วครับมีไก่นะครับ มีไข่ได้ไข่แล้วนะครับ ไข่แล้ว เอามา บอก
มันไม่ออกเหรอ
ก็ไข่วันละ15 ฟองครับ12 15 ฟองประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เรือนไข่ อันนี้นะครับ ก็2 ตัวนะครับ ซื้อมาได้อยู่ที่4 เดือนนะครับ พร้อมลูกติดนะครับอันนี้ใส่เชื้อแล้วนะครับใส่เชื้อได้2 เดือน นะครับ ก็คิดว่าเป็นกระปุกออมสินของผู้พิการและครอบครัวนะครับอย่างน้อยก็เพื่ออนาคตนะครับ อันนี้2 ตัวได้2 ตัวแล้วก็มีในท้องนี่นะครับอีกก็น่าจะ อีกไม่นานนะครับก็จะได้ลูกน้อยอีกตัวหนึ่ง นะครับก็ เป็นความมั่นคงของผู้พิการเองนะครับต้องขอบคุณนะครับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะครับที่ได้ประสานงานนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับบริษัท โพรเกรส คอลเลคชั่น จำกัดนะครับที่ได้มอบทุนนะครับผู้พิการนะครับมา ทำเรื่องราวของเกษตรผสมผสานครับ สร้างความมั่นคงทางอาหารกับผู้พิการนะครับและครอบครัวนะครับอย่างน้อยก็ ตื่นเช้ามาได้เก็บผักเก็บไข่นะครับได้มาทำประกอบอาหารเนาะในครัวเรือน แล้วก็ได้ดูแลวัวนะครับคือว่าเป็นกระปุกออมสินนะครับของผู้พิการนะครับทำให้ผู้พิการมีชีวิตดีขึ้นนะครับก็ ผมและก็ผู้พิการก็ต้องขอขอบคุณมากครับ